มี มีที่ไม่เกินเนี่ยก็คือตรงจุดตรวจวัดแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวานะคะ เก้าสิบสอง แล้วก็อีกสองพื้นที่เนี่ย แม่คุณธิดาวัน
ค่ะ
ร้อยพอดี
<chuckles>
คาบเส้น
ค่ะ ได้จะ เรียกว่าได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐาน
ค่ะ
นะคะ ฝุ่นไม่เกินมาตรฐาน หนึ่งร้อย พอดีมีสองจุดคือริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์เขตบางรัก แล้วก็ริมถนนพระรามสามเจริญกรุงนะคะ เขตบางคอแหลม อันนี้ก็ฝากเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็แต่ละจุดนี่ก็ตัวเลขค่อนข้างสูง แต่ว่าคือยังไม่ถึง สองร้อย นะคะ เพราะว่ายังเห็นข้อมูลเนี่ยเป็นสีส้มคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่นะคะ มากสุดก็จะอยู่ประมาณสักร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ นะคะ วันนี้ลาดกระบังเยอะค่ะ ตรงริมถนนลาดกระบังเขตลาดกระบังอันนี้ ร้อยแปดสิบ นะคะ ก็น่าจะมากสุดนะคะ น่าจะมากสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ส่วน ร้อยเจ็ดสิบ อ๋อ มี ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะนะคะ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ริมถนนสุขาภิบาลห้า เขตสายไหมนะคะ ร้อยแปดสิบ อยู่ตรงริมถนนศรีนครินทร์ เขตประเวศนะคะ ร้อยแปดสิบสอง ริมถนนคลองทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนาซึ่งบางจุดเราก็
เก่งเว้ยนี่
คนเมื่อกี้อ่ะ
อย่าง
เหรอ
ที่ปั่นสวนเราเข้าไป
ริมคลองเราก็คิดว่าอากาศมันก็น่าจะน่า
ใช่
ก็กลายเป็นว่า
แต่ก็ยังมีฝุ่นเนาะค่ะ
ไม่ไม่มีลมนะคะ ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีกำลังอ่อนลงนะคะ ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนี้อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอยู่ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนเนี่ยเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือตอนบนเนี่ยมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ อันนี้จะมีกำลังปานกลางคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปนี่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ แจ้งชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วย ซึ่งสำหรับในส่วนของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอ่าบอกว่าจะมีความกดอากาศสูงกำลังปานกลางลงมาอีกระลอกหนึ่งค่ะ ประมาณวันพฤหัส ช่วงวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง เพราะฉะนั้นอุณหภูมิลดลงก็จะไม่มากเท่าไหร่นะคะ ให้ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม นะคะ นี่ก็รอติดตามกันสำหรับเรื่องของความเย็น เย็นเย็นร้อนร้อนเย็นเย็นร้อนร้อนนี่ป่วยนะ
ใช่ รู้สึกได้เลยนะคะ มันจะแบบอา
ป่วย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
เอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เจ็บคออะไรอย่างนี้กันก็ระวังเรื่องของสุขภาพกันนะคะ
ปรับตัวไม่ทันอืม
ช่วงนี้ไปที่สน.หัวหมากค่ะ พันตำรวจโทยิ่งยศฉลาดปรุค่ะ ท่านรองผู้กำกับจราจรสน.หัวหมากนะคะ
แล้วกินข้าวอะไรอีกไหม
อืมแม่
สวัสดีค่ะท่านรองคะ
แปรงฟันก่อนนะ
ครับสวัสดีครับคุณณดานะครับสวัสดีท่านผู้ฟังจส
แก้อักเสบมีไหม
ยาแก้เจ็บมี
ร้อยทุกท่านนะครับ
อ่ามาตามนัดเลยค่ะท่านรองวันที่หนึ่งนะคะ
เออเดี๋ยวแปรงฟันอัดอัดเลยคันนี้แล้วก็กินยาตามเข้าไปด้วย
วันที่หนึ่งกุมภานะครับ
กินยาไปสอง
อ่าเปิด
ตามนัด
เม็ดเหรอ
เทอมค่ะ
นะครับ
เป็นไงบ้าง
เปิด
เม็ดเดียว
คะ
วันแรกนะครับช่วงเช้าก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับช่วงเช้าก็สภาพการจราจรก็ยังถือว่า
ค่ะ ค่ะ
สองเม็ดก็ได้
ยังยังดีอยู่นะครับในส่วนของช่วงเช้าแต่ว่าช่วงเย็นตอนนี้นะครับในส่วนของพื้นที่ของสน.หัวหมากนะครับดูแล้วจะแน่นเกือบทุกถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนรามคำแหงด้านขาออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถนนพระรามเก้าด้านขาออก
อืม
นะครับแล้วก็ศรีนครินทร์ด้านขาเข้านะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับขออนุญาตเริ่มจากทางด้านพระรามเก้าด้านขาออกก่อนนะครับตอนนี้ก็มีปริมาณรถ
ค่ะ
ค่อนข้างหนาแน่นนะครับจากทางด้านเก้าสองนะครับลงมาทางพระรามเก้า สามสิบเจ็ด สามสิบห้า สามสิบเจ็ดตรงนั้นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นแนวแนวเปียกมาชนกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่หมายความว่ามาจากพื้นราบเนี่ยพื้นราบเนี่ยถนนเนี่ยเขาทำไว้ถึงสามช่องทาง
อืม
นะครับ นะครับแต่เดิมเนี่ย แต่เดิมเนี่ยก็คือว่าตรงนั้นจะเป็นเหมือนว่าเส้นปลอดภัยหมายว่าพอลงมาเดี๋ยวจะเป็นเส้นเส้นทะแยงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีรถตัดไปก็ทำให้ท้ายไปยันเก้าสองบางทีก็ไกลไปถึงรามสูงนะครับ ผมก็เลยเอาตัวลูกตั้งนะครับตัวหมุดสีส้มไปตั้งนะครับเพื่อไม่ให้มาเบียดแย่งช่องทางกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้รถที่มาจากทางด้านเก้าสองก็ดีขึ้นนะครับก็คือตรงสามารถตรงไปแต่วันนี้ก็หนาแน่นนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของพื้นราบจากตรงด้านนี้พออย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็มีสามเลนนะครับพอรถมีปริมาณแน่นมากเนี่ยก็จะขัดกันอยู่บริเวณนี้นะครับก็ทำให้มีท้ายใกล้ไปที่แยกรามนะครับส่วนขาขึ้นไปทางด้าน
ค่ะ
ทางด้านตลาดเสรีมาร์เก็ตตอนนี้ก็ก็มีปริมาณรถหนาแน่นนะครับทางด่วนลงมาก็จะตัดตรงนั้นนะครับตรงเสรีมาร์เก็ตก็คือเดอะไนน์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แยกเป็นสองส่วนตรงตรงตรงพอลงด่วนมาจะเจอตลาดเสรีมาร์เก็ตก่อนแล้วก็จะไปเจอห้างเดอะไนน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีปริมาณรถหนาแน่นนะครับแต่เจอจากห้างเดอะไนน์ขึ้นไปทางด้านศรีนครินทร์ทางด้านมอเตอร์เวย์เนี่ยก็เคลื่อนตัวได้ดีนะครับ
ค่ะ
รามคำแหงด้านขาออกก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้นะครับรับรถมาจากทางด้านคลองตันรับรถมาจากทางด้านพระรามเก้าด้านขาออกเลี้ยวซ้ายแล้วก็ทางด้านเก้าสองยกลงยกระดับมาก็จะมาหนาแน่นทีเดียวนะครับตรง ช่วงของเอ่อทางด้านขาออกจากทางด้านรามด้านสาม ซอยสามซอยห้าซอยเจ็ดนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมาหนาแน่นตรงตรงช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก มีการปิดการก่อสร้างเหลือสองเลนด้วยนะครับมาจากหลายเลนนะครับห้าหกเลนนะครับจะเหลือสองเลนนะครับ
อืม
เลยจากจุดนี้ไปก็ในส่วนของ ยกระดับนะครับซึ่งยกระดับตอนนี้ก็ยังขึ้นไปแล้วก็จะหนาแน่นนะครับก็ก็เรียนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเนื่องจากทางด้านทางลงทางลงซอยแปดสิบสามนะครับเป็นแนวก่อสร้างบีบบีบตัวกันนะครับก็บางทีเราก็จะเฉลี่ยรถให้นะครับเพราะว่าลงยกระดับมาเนี่ยจากสองจะเหลือหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับพื้นราบก็เช่นเดียวกันนะครับจากสองเหลือหนึ่งนะครับ
อืม
ทางด้านแปดสิบสาม
ก็คือเท่ากับ เท่ากับ สี่ เหลือ สอง <chuckles> สี่เหลือสอง
สี่เท่ากับสี่เหลือสองแล้วก็ช่วง เบี่ยงซ้ายนี่ก็จะแคบนิดนึงนะครับเนื่องจากแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ของสายสีส้มตรงตรงนี้ก็จะแคบ
อืม
ทีนี้เนี่ยผมก็พยายามเฉลี่ยว่าถ้าถ้าทางด้านยกระดับลงมามีมีรถน้อยผมก็จะให้ทางพื้นราบไปได้สามเลนก็คือว่าเบี่ยงออกขวาได้หนึ่งเลนนะครับแต่ตอนนี้แน่นทั้งสองขาเลยนะครับครับก็ก็ก็เลยต้องต้องอย่างละสองหรือหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็ทำให้มีท้ายขึ้นไปทางยกระดับรามคำแหงนะครับดูจากจอจอภาพข้างบนนะครับก็ก็อยู่อยู่ประมาณทางโค้งมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม แต่ก็จะแน่นประมาณแค่ตรงนี้ ใช่ไหมคะท่านรอง คือถ้าถ้าผ่านตรงซอย
จะแน่นแน่นตรงนี้นะครับ
แปดสิบสาม ไปแล้ว ดิฉันเห็นข้างหน้าโล่งเกือบทุกวันอืม
อ๋อ ดีครับ ดีครับครับพอไปถึงตรงคือก็เหมือนกับว่าเราโดนกักรถไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามีมีมีตัวจุดตัดไว้ตรงนี้พอพอพอผ่านจุดนี้ไปก็เลยเหมือนเหมือนรถโดนตัดกักไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยสามารถที่จะเคลื่อนตัวไปทางด้านแยกลำสาลีเข้าสามแยกบางกะปิตรงขึ้นไปทางแยกบ้านมาก็เคลื่อนตัวได้ดีนะครับผมส่วนขาเข้าไม่ค่อยมีปัญหานะครับในส่วนของรามแล้วก็พระรามเก้าศรีนครินทร์เนี่ยก็จะมีปัญหาด้านขาเข้า
ค่ะ ค่ะ
พอเราก็จะเฉลี่ยรถนะครับตอนนี้ก็พยายามให้ทางด้านลำสาลีเฉลี่ยรถทางด้านศรีนครินทร์ด้านขาเข้าเพิ่มรอบให้มากขึ้นเมื่อกี้ผมผ่านไปก็อยู่อยู่อยู่มันแยกกรุงเทพกรีฑาเก่านะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยให้ให้ทางแยกลำสาลีพยายามเฉลี่ยรถเนื่องจากรามด้านขาออกรามครับด้านขาเข้าอย่างจากจากตรงตรงที่ผมเรียนให้ทราบนะถึงถึงลำสาลีเนี่ยไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งเราก็จะจะรับรถจากทางด้านลาดพร้าวด้วยบางทีลาดพร้าวแน่นผมก็จะรับรถจากทางด้าน
ดินไหมดิน
พื้นที่ลาดพร้าวมาด้วย
นะ
ดินสิบ
นะครับ
ค่ะ
แปดถุงร้อย
ก็ก็เฉลี่ยไปนะครับผม
อืมดินไม่
ค่ะ
ก็รับจะรับจากต้องต้องเรียนว่าจะรับจากลาดพร้าวเยอะนิดนึงนะครับ
เต็มไหมนี่เต็มนี่ไง ไม่เป็นไรหรอกไอ้
อืม
ลาดพร้าวจะมีปัญหาแนวก่อสร้างตรงนั้นด้วยนะ
ตัวนั้นมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ครับ นะครับผมก็ก็ก็สภาพการจราจรก็ประมาณนี้นะครับ
ต้องเฉล่ย
อาจารย์นะคีรับ
ๆกันไปใจเย็นๆนะคะ <chuckles>
เฉลี่ยกันไปนะครับช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมแล้วก็มีหลายกิจการที่หลังจากมีโดนล็อกล็อกดาวน์ด้วยโควิดนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มเปิดไปเยอะแล้ว
อาตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเปิดใช่ไหมคะอืม
นะครับนะครับเหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผม
ค่ะ อา ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะท่านรองคะเหนื่อยกันหน่อยค่ะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
จอรอผมอยู่ทุกทางร่วมทางแยกนะครับก็พยายามดูก็มีถึงเก้าทางแยกครับจากแยกรามจนไปถึงแยกบางม้านะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ประจำจุดอยู่เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่านรองคะ
ครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พันตำรวจโทยิ่งยศ ฉลาปรุค่ะ ท่านรองผู้กำกับจราจรสน.หัวหมาก คือวันก่อน เอ๊ะ วันก่อนอยู่กับคุณธิดาวันไหมที่ท่านรอง
ค่ะ
on air แล้วท่านรองบอกว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งรู้กัน <chuckles> วันที่หนึ่งเจอกัน
อ๋อ เจอกัน
นะคะ มาตามนัดเลย เขาบอกว่าเปิดเทอมพอดีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะต้องจัด อ่า การเดินทางแผนการเดินทางนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ คือปกติตรงแถวหน้ารามนี่ก็รถเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็มีแนวก่อสร้างด้วย
อืมรถแน่นอยู่แล้วเนาะ อา
นะแล้วยิ่งเปิดเรียนด้วยหลังรามนี่แน่นทุกวัน
ค่ะ ซอย ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่เขาเรียกซอย ยี่สิบสี่อา
ค่ะถนนหัวหมากซอยยี่สิบสี่
อืมของกินเยอะมาก
ค่ะ <chuckles>
อร่อยด้วย
หิวอีกแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ งั้นไปที่คุณนิดาวันเชิญค่ะ
ค่ะมาดูตรงทางด้านของเพลินจิตนะคะช่วงนี้ตรงแยกเพลินจิตก็รถมากเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้นะคะเข้ามาทางด้านของแยกราชประสงค์ตรงออกไปทางด้านของปทุมวันก็ยังใช้การได้ดีค่ะสำหรับตรงฝั่งถนนวิทยุนะคะช่วงนี้แถวตึกออลซีซั่นเพลสค่ะรถค่อนข้างมากทั้งสองฝั่งนะคะไม่หยุดนิ่งนะคะยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆค่ะราชดำริดูแลใช้การได้ดีนะคะมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกราชประสงค์นี่ก็พอหลุดแยกไปไปเจอท้ายอีกทีตรงแถวหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะแยกประตูน้ำก็ไปได้ตามรถไฟค่ะเข้าราชปรารภยังไม่มีปัญหานะคะตรงออกไปทางด้านของดินแดงก็เคลื่อนตัวได้ดีค่ะสำหรับถนนพญาไทในช่วงนี้นะคะเอ่อการจราจรคล่องตัวนะคะมุ่งหน้าแยกปทุมวันแยกราชเทวีต่อเนื่องเข้าไปทางด้านของพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะด้านนี้การจราจรเคลื่อนตัวได้ดีกลับกันมีชะลอตัวทางด้านของแยกพญาไทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งทางด้านของแยกราชเทวีค่ะสำหรับทางฝั่งถนนพระรามที่หนึ่งนะคะตรงแถวแยก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพชรพระรามตัดบรรทัดทองตรงแถวเจริญผลด้านนี้ก็การจราจรมุ่งหน้าไปทางด้านของสะพานกษัตริย์ศึกก็ยังเคลื่อนตัวตามกันมาได้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในฝั่งทางด้านของถนนบรรทัดทองเองช่วงกลางซอยแถวสวนหลวงนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดีค่ะ
ศูนย์ข่าวจราจร
เว้นระยะอีกนิดชีวิตปลอดภัยกับโตโยต้าถนนสีขาว
เพิ่มเติมข้อมูลในช่วงนี้นะคะ ที่มีแจ้งมาทางด้านของวัชรพลคุณปรีชาค่ะ บอกว่าช่วงรามอินทราที่จะมุ่งหน้ามาที่เลียบด่วนรามอินทรานะคะ การจราจรช่วงเวลานี้การจราจรถือว่าเคลื่อนตัวช้า ส่วนฝั่งกลับกันนี่ยังใช้การได้อยู่ค่ะ มีข้อมูลที่แจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ ทางด้านของคุณจักรพันธ์บอกว่าลืมพวงกุญแจไว้บนแท็กซี่ เป็นกุญแจรีโมทรถกระบะนิสสันนะคะ คิดว่าน่าจะหล่นในแท็กซี่สีเหลืองค่ะ ทะเบียนททหารรจุฬาหกเก้าเก้าหกนะคะ ททหารรจุฬาหกเก้าเก้าหกค่ะ ขึ้นจากตรงหมู่บ้านไพโรจน์แถวแถวเซ็นทรัลบางนาค่ะ ไปลงที่เคหะบางพลี วันนี้เมื่อตอนประมาณสัก สิบสามนาฬิกานะคะ ฝากถึงผู้ขับแท็กซี่คันนี้ด้วยนะคะ แท็กซี่สีเหลืองททหารรจุฬาหกเเก้าเก้าหก นะคะ ส่วนคุณพิชาค่ะแจ้งว่าลืมกระเป๋าสตางค์อันนี้บอกว่าน่าจะลืมไว้บนรถตู้เป็นรถตู้ที่ขึ้นจากเซ็นทรัลรามอินทรานะคะมาลงที่รามอินทราซอยหกสิบห้าเมื่อช่วงเย็นประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะก็เป็นกระเป๋าสตางค์สีชมพูข้างในก็มีสตางค์อยู่จำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็มีบัตรประชาชนบัตรนักเรียนอยู่นะคะฝากด้วยท่านใดที่เก็บไว้ได้อีกกรณีเป็นโทรศัพท์มือถือที่คุณพันทวีนะคะแจ้งไว้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือเอ่อ
แม่บ้วนปากไปก่อนไหม มันจะได้ไม่ค่อยเจ็บ บ้วนปากไปก่อน ดีขึ้น
vivo นะคะตัวเครื่องสีชมพูอยู่ในเคสสีดำนะคะหรือไม่บนแท็กซี่เขียวเหลืองอันนี้จำทะเบียนได้ว่าเป็นหนึ่งมม้าคอควายสี่แปดเก้าสี่นะคะขึ้นจากหมู่บ้านลุมพินีถนนวัดสักวัดโคนอนจังหวัดนนทบุรีไปลงนู่นเลยนะคะอันนี้วัดมุตโตไทยที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ขึ้นแท็กซี่คันเดิมเนี่ยค่ะจากชลบุรีกลับมานนทบุรีนะคะก็เลยฝากอันนี้คนขับน่าจะจำได้แหละนะคะเท่ากับว่าว่าจ้างจากนนทบุรีไปชลบุรีเลยนะคะเป็นแท็กซี่เขียวเหลืองหนึ่งมม้าคอควายสี่แปดเก้าสี่ฝากดูในรถด้วยนะคะว่าเจอโทรศัพท์ของคุณพันทวีหรือเปล่านะคะอันนี้แจ้งเพิ่มเติมเข้ามาส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยฝาก แจ้งประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สิบห้านาฬิกานะคะที่บอกว่าลืมเป็นกล่องนาฬิกานะคะเป็นกล่องนาฬิกาแต่ว่าข้างในเนี่ยคือไม่มีนาฬิกาแต่ว่าจะมีใบรับประกันอยู่นะคะบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วด้วยที่สน.บุปผารามนะคะหายตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสองมกราคมนะคะช่วงประมาณสัก สิบเก้านาฬิกานะคะก็แจ้งมานี้คุณยุ้ยแจ้งแทนเพื่อนเป็นชาวจีนนะคะก็บอกว่ากล่องเนี่ยเป็นกล่องนาฬิกาทั้งหมดห้ากล่องนะคะเป็นโรเล็กสามเป็นคาเทียสองนะคะมีใบรับประกันแล้วก็อยู่ในถุง
โอ้ หลายแสน
King's Power นะคะก็ฝากด้วยท่านใดที่เก็บไว้ได้เท่าที่จำได้เนี่ยจำได้แต่ว่าเป็นแท็กซี่สีเหลืองล้วนที่ เรียกตั้งแต่ตรงประชาราษฎร์บำเพ็ญสามสิบเอ็ดมาลงที่ถนนอิสรภาพซอยช่วงประมาณสักซอยสิบสามนะคะตรงข้ามบิ๊กซีตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสองมกราคมก็เลยฝากด้วยเผื่อว่าใครเก็บไว้ได้นะคะก็ช่วยแจ้งเป็นข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกว่า
แถวนี้แม่งไม่มีไฟได้ไงวะ
คือยังไม่พบเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ยังประชาสัมพันธ์ตามหาอยู่นะคะอ๋อบอกว่าก็เนื่องจากว่ามีมีใบรับประกันด้วยนะคะนี่ก็ไปแจ้งความไปแล้วก็ยังไม่ไม่ทราบข้อมูลนะคะบอกว่าคนที่นั่งมาเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะชาวจีนรูปร่างผอมนั่งมาคนเดียวอายุประมาณสัก
เอาอะไรเปิดท้ายไหม
เกือบเกือบสามสิบนะคะไม่เกินสามสิบปี
เจจะ
ก็
ลูก
เจ
ฝากเพิ่มเติมด้วย
ชิ้นปลาก็ไม่เปิดอีก
เจเจ
นะคะอันนี้แจ้งประชาสัมพันธ์ซ้ำกันอี
สามสิบหนึ่ง
เอ้ยวันนี้ที่หนึ่งค่ะเปิดแล้ว
กรอบหนึ่งนะคะ พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
ไม่ยัง
เหรอ
ปิดสองวัน
ค่ะ
เหรอ เขาบอกเหรอ
เออวันนั้นป้ายไง
อ๋อ ป้ายมันสามสิบกับสามเอ็ด
ที่ใช้เบอร์สามสิบเบอร์เลยนะ
เหรอ
เออ
สามสิบ clean เครื่องยังเจ
สามสิบกับสามเอ็ด
ไม่ใช่หนึ่งเหรอ
Dynamic Common Rail สิบ
ใช่
ดับเบิลยู สามสิบ เหมาะกับรถใหม่ไม่น้อย
เอาปะล่ะหรือว่าไม่เอาเอาอย่างอื่น
แม่แม่ไม่กินเจกินอะไรเจก็ซื้อเอาแม่ไม่กิน
น้ำเปรี้ยวไหม บำรุงบำรุงร่างกายอ่ะ
เออ
Dynamic Common Rail สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เหมาะกับรถเก๋าไม่สูงกว่าแสนห้าดีทั้งคู่อยู่ที่เลขไมล์
เหี้ยไฟเลี้ยวมีก็ไม่เปิด
Dynamic Common Rail ด้วยเทคโนโลยี
เนี่ยเดี๋ยวซื้อ
Clean and Lock ล้างสิ่งสกปรกล็อกความสะอาดจาก
อืม เออซื้อที่เนี่ยก็ได้ ที่เซเว่นอะ
เบิ้ลพี่บอมอยากกินน้ำจิ้มไก่แต่กินไม่ได้ทำไมอ่ะพี่บอม
น้ำอะไรก็ได้ น้ำ
ก็หมอให้ลดน้ำตาลกินหวานไม่ได้ พี่บอม แต่น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม ไม่มีน้ำตาล แต่หวานเหมือนเดิม
เอาอะไรนะ
หวาน
ไอ้เจไอ้เจ้าเจ้าที่เจซื้อไก่เลยไปแล้วเหรอมีไก่เปล่าล่ะ
รสเด็ดเชิญชิม
ไก่ทอดไม่มีมั้งแถวนี้ ต้องตลาดเปิดท้าย
น้ำจิ้มไก่แม่
เดี๋ยวเจก็ไปกันแล้วกันมอเตอร์ไซค์
แม่จะเอาแม่ที่บ้านมียาแก้อักเสบเพิ่มมีอีกปะ
กินเท่าไหร่น้ำตาลก็ไม่ขึ้น
มีแผงหนึ่งอะ
ยังไม่ได้กินเลยเหรอ
โควิด สิบเก้า
ก็เจไม่ให้กินเจให้กินแผ่นนั้นแผงนั้น
ระลอกใหม่หลายคนต้องทำงานที่บ้าน Work from Home เพื่อชาติ
เหลืออีกสองเม็ด
การไฟฟ้านครหลวง หรือเอ็มอีเอพร้อมช่วยแบ่งเบาภาระของ
แผงแผงที่กินเจซื้อไปสองแผงไงนะ
เออ
ประชาชนในช่วง
แม่กิน
ซื้อ
วิกฤต
ไปแล้วบอก
เพิ่มมะ
โควิด สิบเก้าตามนโยบายรัฐบาลมอบส่วนลดค่าไฟฟ้าใน
แล้วเจบอกไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มเพราะมีแผงหนึ่ง
อ่าโอเค
รอบเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย
เออแล้วเดี๋ยวกินไอ้ที่เหลือแผงแผงเก่าอ่ะที่เหลือสองเม็ดน่ะ
และผู้ใช้ไฟฟ้ากิจการขนาดเล็กดูรายละเอียดได้ทางสื่อโซ
เดี๋ยวเวลาแม่กินแม่ต้องกินให้หมดเลยนะ
แผงนั้นน่ะเหรอ
เชียลมีเดียเอ็มอีเอ
เออ
ก็มันเหลือสองเม็ดก็ต้องกินให้หมด
และศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง
เวลาแม่กินแม่ต้องกินให้หมดแผงเลย
เอ็ม อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
สิบเม็ดรวดอ่ะ
ก็เจวันนั้นเจบอกว่าพอแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเรา จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
แม่ แม่ก็เลยไม่กิน
ใช่
วันที่หนึ่งเดิน
ก็เหลือมา
ไม่อันนั้นมันพารา
ห้างเข้าร้านตัดผม
ไม่ใช่แป้งอักเสบเจซื้อมา
วันที่สองเดินตลาดนัดนั่งรถไฟใต้ดินกินสุกี้รวมญาติวันที่สามดูหนังเข้า
แก้อักเสบเจให้แม่กินสองเม็ดแล้วเจก็ไม่ได้บอกว่าห้ามหยุดเนี่ย
ก็วันอื่นนะ
ซูเปอร์
แม่
บอก
ออกคอนโด
หายแม่ก็หยุดเองมันก็มาอีกเลย
โควิดไปได้ทุกที่อาจจะอยู่ใกล้คุณเมื่อไหร่ก็
เออเจบอกไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินอะไรแล้วพอแล้ว
เวลาแม่กินยาแม่ต้องกินให้หมดมันจะได้ไม่เป็นอีก
ไม่รู้คลายกังวลเมื่อซื้อประกันโควิดจาก ที คิว เอ็ม ที่เดียวครบ เจอจ่ายจบรักษาพยาบาลเลือกได้ ที คิว เอ็ม โบรกเกอร์อันดับหนึ่งด้านประกันภัยโควิด และรางวัลคุณภาพ เจ็ด ปีจากคปภซื้อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที คิว เอ็ม ดอท ซีโอดอททีเอชทีคิว
วันนี้เจเออกินข้าวเช้ากินข้าวนะ
เอ็ม Line Official หรือโทร หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
กลางวันกินก๋วยเตี๋ยว
ไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิกา โรคไข้สมองอักเสบ โรคไข้ปวดข้อยุงลาย โรคไข้มาลาเรีย
เอาอะไรเปิดท้ายไหม
ไปท้ายไหน
ประกันภัยโรคร้ายจากยุง
ตลาดน่ะเหรอ
เออ
คุ้มครองกรณีเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
ไอ้นี่มันมานี่นั่น เข้าบ้านเรา
ไม่เดี๋ยวไปส่งแม่ก่อนไงกินยาก่อน
จากห้าโรคร้ายที่เกิดจากยุง เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียง
อ๋อ
จะได้ไม่ปวด
ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อออนไลน์ได้ที่ bangkok insurance dot com
แล้วก็อัดยา
กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว
สีฟันเยอะ
ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้ง
เนี่ยแถวนี้มันก็มีขายไหม
ๆกินแล้วไม่ค่อยบ้วนปากอะมันก็เลยเป็นกาแฟพวกเนี้ย กินเสร็จต้องบ้วนปากมันหวาน ขนมปังพวกเนี้ย ต้องบ้วนปาก ยี่สิบนาทีพอดีจากที่นู่นถึงบ้าน เอาอะไรเซเว่นมาล่ะ เดี๋ยวไปส่งแม่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเอาอะไรเดี๋ยวบอกเดี๋ยวขี่มาซื้อให้ จะได้วอร์มรถด้วยมอไซค์
เนี่ยเอาที่นี่ก็ขายเนี่ย ปิงเปา
แม่แม่เห็นในปิงบ้างไหม
ไอ้ปิงเห็นมันผอมผอม
โตแล้วโตแล้วโตแล้ว <laughs> แต่มันก็ยังเหมือนเดิมเออ
ผอม มันผอมไปเยอะนะ เออมันเหมือนยังเดิมเหมือนเดิม พ่อมากับพ่อพ่อมาให้ยกมือไหว้ทีแล้ว มันมันสงสัยมันไม่หายอะ
แล้วมันเป็นเด็กนะไม่มีวันหาย
เออ บางทีทักทักเรียกเลิกมันเดี๋ยวนี้มันก็เฉยอะ แม่มันบอกว่าอุตส่าห์ พาไปพาแล้ว ก็บอก
ไม่หายหรอก
ดีเลยไม่มีรถจอดเดี๋ยวนี้
มีบอกไปดู
ไม่ใช่บ้านป้าใหญ่ทางโน้น
ก็ดีเหมือนเดิม
อ้าวรถใครมา
พี่เอ๋
รถไอ้นั่นไอ้ไอ้ชนมั้ง ไอ้ชนไม่ใช่
ไม่ใช่เอ๋
นะอ๋อไม่ใช่เลย
ถึงเวลาเข้าบ้านพอดี
เอ๋เอ๋เข้าบ้านเลย
เดี๋ยว มันไม่จอด ประตูก็ยังเปิดไม่ได้ ล็อกอยู่ โอเค อ่ะ มาเลย แฟนแฟนอยู่นั้นก่อนนานๆ ไปตอนนู้นไปไหน ไป
อืม
แล้วก็รีบมา
<laughs>